โอเคครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามานะครับจะดูอาการนะครับ วิเคราะห์อาการแล้วก็แก้อาการนะครับ ว่าเวลาเราเจอปัญหานะครับ เวลาเอาว่าวไปวิ่งเนี่ย เจอปัญหาหมุนนะครับ หนักหัวเบาหัวดูยังไงแก้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้1.50 เมตรอันนี้ทำธนูใหม่นะครับ อันนี้แกว่งไม่ได้นะ ผมติดเรียบร้อยนะครับ พร้อมวิ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ยกตัวอย่างตัวเล็กเลยดีกว่าครับ ตัวใหญ่นี่ก็คือมันจะมองดูไม่ค่อยถนัดนะครับ เดี๋ยวเอาตัวเล็กด้วยกัน150มันดูยากนะครับ เดี๋ยวเอามาดูตัวเล็กแล้วกัน ตัวเล็กเนี่ยเป็นขนาด90เซนนะครับ เสร็จวันนี้เหมือนกันนะครับ ติดเสร็จวันนี้นะครับ พร้อม วิ่งเลยนะครับ วันนี้ แต่ว่าลมไม่น่าจะมีนะ ดูทรงแล้ว ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำธนูเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำธนู ย้ำเลยนะ ก่อนจะทำธนู ให้เราติดก่อน ติดว่าวให้หมดก่อน ติดทุกส่วนนะครับ พอเราจะทำธนูเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ โก่งกลับคืนแป๊บนึงจะได้ให้เห็นง่าย ๆนะครับ เพราะว่าเราโก่งปั๊บน้ำหนักมันจะเบาหัวนะครับ ถ้าโก่งธนู อันนี้ไม่โก่งแล้ว ก่อนที่เราจะทำธนูนะ ติดว่าวให้เรียบร้อยนะครับ ติดก่อน แล้วทำยังไง ชั่งปีกครับ เหลาธนูมาให้เท่าปีกก่อน แล้วก็มาชั่งปีก นะ นี่ผมให้ดู เนี่ยของผมเนี่ยคือผมชั่งให้มันได้เท่านี้ แล้วเราก็เหลาธนูให้แข็งตามต้องการ แล้วให้น้ำหนักมันอยู่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราอยู่อย่างเงี้ย อย่างนี้ถือว่าเบาหัวว่าวนิ่งแน่นอน 100% ชัวร์ แต่ของผมเนี่ยจะเชิดหน่อยเห็นนะ แต่ถามว่าอย่างนี้มันจะส่ายแรงไหมขึ้นอยู่ที่ปีกด้วย แต่ตัวเนี้ยถามว่าแข็งมากไหมก็ไม่ถือว่าแข็งมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นทรงไม่ใช่ปีกแหลมนะ ก็คือจะไม่เอาแข็งมากก็คือแข็งปลายปีกนะครับ ก็คือจะเอาประมาณนี้ ถามว่าส่ายแรงไหมอาจจะไม่แรงนะครับ ถ้าจะให้ส่ายแรงก็ต้องเชิดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่อันนี้คือเรายังไม่ได้โก่งนะครับ ก็คือ มันสามารถ ขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่าถ้าเราโก่งธนูมันก็อาจจะขึ้นเชิดชันประมาณนี้นะครับ ประมาณ 45 องศา อันนี้คือสไตล์ที่ผมเล่นนะครับ บางคนบอกเบาหัวหรือเปล่า เบาหัวไม่เบาหัวมันก็ คือมันอยู่ที่องศา ถ้าขนาดเนี้ย ถ้าส่วนตัวเนี่ยถือว่าไม่ได้เบานะครับก็ถือว่ามันเป็นรอบส่ายของมันนะครับ อยู่ที่ว่า อันเนี้ย ซุงเนี่ย เรามัดแบบไหน สมมุติ น้ำหนักประมาณเนี้ย น้ำหนักประมาณนี้ แต่ว่าซุงเรามาแบบชักกลางหน่อยนะครับ ชักกลางไปทางแบบออกหลังๆหน่อยอย่างเงี้ย ว่าวมันก็จะรอบส่ายจะไม่กว้างนะครับ จะไม่กว้าง เราต้องมา ชั่งน้ำหนักให้รอบส่ายมันได้ปั๊บ แล้วเราค่อยมาจูนซุงเนี่ย ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าอย่าให้มันชักหน้าเกิน ถ้าชักหน้าเกินเนี่ย ว่าวมันจะหมุน มันจะส่ายแรงมาก หรือบางทีมันเจอลมปั๊บมันจะหมุนนะครับ มันจะเหมือนว่าวเบาหัว แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เบาหัว เพราะว่าเราชั่งมาแล้ว หมดปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับเรื่องแบบเฮ้ยว่าวเบาหัวหรือเปล่าบางคนเอาไปเล่น จะไม่รู้นะครับว่าว่าวเบาหัวหรือหนักหัวบางคนดูไม่ออกแต่ถ้าสมมุติเราชั่งน้ำหนักมา อย่างนี้ คือเรารู้เราทำเรารู้ว่าเราชั่งมาขนาดนี้แน่นอนมันไม่หนักหัวอยู่แล้วเพราะว่าเราชั่งมาแล้ว ตัดปัญหาไปเลยหนึ่งอาการ ไม่หนักหัวแน่นอนนะครับแต่ว่ายังหมุนอยู่เอ้าทำไมยังหมุนอยู่ก็คือ มันเกิดจาก ปีกว่าวของเราเนี่ย เวลาเจอลมมันแข็งไม่เท่ากันแข็งอ่อนไม่เท่ากันหรืออาจจะติดใหญ่บ้างเล็กบ้างอย่างเงี้ยมันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรใส่สนสะพายสมมุติมันหมุนขวาให้เราสนสะพายด้านขวา นะครับสนขวามาเลยนะครับสนหย่อนๆไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยๆ เอาวิ่งขึ้นแล้วก็ลองดึงเรื่อยๆดึงให้มันมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติมันโอเค ก็ถือว่าผ่านนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยมันจะสามารถขยับธนูได้ช่วยขยับธนูช่วยได้นะครับนิดหน่อย แต่ว่าหลักๆก็คือสนสะพายนะครับแต่ว่าถ้าบางตัวนะครับ ทำมาดีนะครับสัดส่วนเป๊ะนะครับสนสะพายไม่ต้องส่ายดีซ้ายขวาเป๊ะนะครับ ก็คือก็จะดีนะครับ perfect นะครับ อันนี้คือปัญหานะครับส่วนวิธีดูง่ายๆเลยนะคือบางที คนส่วนใหญ่จะมองไม่ออกเวลาว่าวเบาหัวหรือเวลาว่าวมันหมุนนะ เวลาว่าวหมุนคือมันจะหมุนงี้แต่ถ้าเวลาว่าวมันหมุนกว้างๆเนี่ยหรือบางทีมันเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ย อันเนี้ยคือมันหนักหัวแต่ถ้าสมมุติเรามาชั่งดูเงี้ย แน่นอนนะครับเราจะรู้เลยว่ามันหนักหรือมันเบาแค่นั้นเลยแค่การชั่งปีกเลย ทุกอย่างนะโฟกัสแค่ชั่งปีกถ้าสมมุติเราชั่งปีกมาทุกอย่างจบ มันดูง่ายเวลาแต่งง่ายนะครับถ้ามันหมุนก็แค่สนสะพาย นะครับแค่นั้นเลยถ้าอยากให้มันส่ายก็แค่ทวงตูดถ้าสมมติมันเชิดแล้ว ถ้ามันส่ายเกินรอบอะเจอลมปั๊บแล้วมันหมุนเกินรอบเนี่ยเราต้องดูด้วยว่า มันเกินรอบเนี่ยมันหมุนไปฝั่งเดียวหรือเปล่าหรือมันอาจจะหมุนสองฝั่งถ้าหมุนสองฝั่งให้เราเพิ่มหัว แต่ถ้าหมุนฝั่งเดียวให้เราสนสะพายดักไว้ก่อน ดักไว้นิดนึง ถ้ามันส่ายถ้าสมมติดักแล้วใช่ไหมมันส่ายปั๊บ แล้วมันโอเคแต่ว่ามันอาจจะส่ายรอบเร็วให้เราเพิ่มหัวไปนิดนึง ให้มันช้าลงหน่อยเพิ่มหัวนิดเดียวนะครับเราค่อยไล่นะครับค่อยไล่เอานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับอันนี้ด้วยนะครับเข่าด้วยนะครับเราต้องปรับจูนนะครับให้เข้ากันเรื่อยๆนะครับเวลาว่าวผมขึ้น สังเกตผมจะไม่ใช่ นิ่งๆแน่นอนนะครับก็แล้วก็ไม่ได้แต่งรอบเดียวแน่นอนเพราะว่าผมจะจูน ให้มันหารอบที่มันส่ายกว้างที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าผมเอาขึ้นปั๊บขึ้นทีเดียว หรือขึ้นไปติดลมไม่ใช่นะครับผมจะเอาให้มันส่ายนะครับสังเกตนะครับจุฬาของผมเกือบทุกตัวแทบจะทุกตัวเลยแหละ ผมจะหาไอ้มุมที่มันส่าย องศาที่ส่ายน้ำหนักที่มันส่ายกว้างที่สุดนะครับที่มันสวยที่สุดนั่นแหละ ที่ผมแต่งนะครับแล้วก็ธนูมันจะได้ออกได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็สวยงามนะครับ สำหรับการ แต่งนะครับจริงๆมันไม่ยากนะถ้าเราเข้าใจ ปั๊บมันอ๋อเลยพอมันอ๋อปั๊บมันจะโอ้โหมันง่ายง่ายจริงๆนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าวเนี่ยพยายามเหลาให้มันเท่ากันนะครับหลักๆเลยถ้าสมมุติมัน perfect อะ ว่าวมัน perfect อะมันไม่ต้องปรับอะไรมากนะครับ หลักๆขึ้นอยู่ที่น้ำหนักเลยนะอยากให้โฟกัสที่น้ำหนักเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญ แล้วก็ส่วนทรงก็เหลาคือสวยๆนิดนึง แต่ก็คือจริงๆเนี่ยถ้าทรงเนี่ยถ้าถามว่า มัน สู้ปีกแหลมได้ไหมก็ถามว่ามันว่าวคนละไซส์อย่าเอาไปสู้กันเลยเพราะว่าอันเนี้ยอาศัยขึ้นง่ายนะครับแล้วก็ค้างคืนสบายนะครับแล้วก็ อยู่ลมดีนะครับอยู่ลมดีติดลมง่ายนะครับเล่นง่ายด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นปีกแหลมอ่ะปีกแหลมมันก็จะไม่ค่อยอยู่ลมนะถ้าลมไม่ถึงนี่ก็คือร่วงเหมือนกันแต่ก็คือมันจะใส่แรงนะครับเพราะว่าปีกมันเรียวนะมันแข็ง มัน รับแรงลมคือมันรับทั้งปีกนะครับเวลา ลมมันดันไปดันมาเงี้ย มันพุ่งนะว่าวมันพุ่งดีนะครับ แล้วก็มันจวดอ่ะถ้าใส่พวกธนูสายลั่นที่แบบสไตล์ผมชอบอยู่แล้วไงมันคือมันตอบโจทย์นะครับ เรื่องของการส่ายแล้วก็เรื่องของธนูนะครับมันทีเด็ด แต่ว่าถามว่าทรงเนี้ยสวยถามว่าสวยก็สวยครับแต่ว่าทรงปีกแหลมผมก็ว่ามันสวยนะมันสวยคนละแบบนะมันคนละสไตล์เนาะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าสอนเหลา ขากบหรือว่าอันเนี้ยขาเหี่ยวนะครับยังไงของผมเขาบอกว่าของผมเวลาว่าวขึ้นไปแล้วมันบางทีมันหมุนตก บางทีมันควังมันแทบตกจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับขานะมันเกี่ยวที่น้ำหนักครับน้ำหนักแล้วก็เข่านะครับ แล้วก็ความอ่อนแข็งของปีกนะครับจริงๆขาเหี่ยวเนี่ย คือเราทำให้มันได้น้ำหนักนะครับ ถ้าสมมุติเราไม่เผื่อ2นิ้วใช่ไหม แล้วเราใส่ธนูเงี้ยส่วนใหญ่แล้วว่าวมันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะอยู่ประมาณนี้ แต่สาเหตุที่เขาเผื่อกันเนี่ยของทรงโคราชเนี่ยเขาจะใส่ธนูให้มันพอดีนะครับหรือไม่อาจจะแบก มันก็เลยต้องเผื่อขายาวเป็นเอกลักษณ์ของสไตล์โคราชอยู่แล้วนะครับมันจะยาวหน่อยนะครับแล้วก็ โค้งไม่โค้งเนี่ยมันอยู่ที่ความชอบนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะยาวส่วนใหญ่จะเผื่อ2นิ้ว3นิ้วนะครับแล้วแต่ไซส์นะครับบางคนก็ ทำตรงบางคนก็โค้งนะครับอันนี้ก็คือมันแล้วแต่อาจารย์นะครับแล้วแต่ท่านนะครับส่วนไอ้ตรงกลางเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ แทบจะทุกคนนะก็จะเลยมาหน่อยนะเขาจะไม่ไว้ตรงกลางนะถ้าไว้ตรงกลางเนี่ยเอวมันจะใหญ่มันจะไม่สวยถ้าต่ำลงมากใช่ไหมเอวมันจะเล็กมันก็จะดูไม่สวยเพราะนั้นให้เรา เว้นตรงกลางไว้แล้วก็ขยับลงมาสักนิดนึงนะครับมันจะสวยนะครับทรงมันจะได้อะมันจะหุ่นดีอะ มันจะไม่เอวใหญ่แล้วก็มันจะไม่เล็กนะครับมันดูแล้วมันสบายตานะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยสำคัญนะครับก็คือถามว่าเหลาแข็งเหลาเล็กเหลายังไงก็คือให้มันสอดคล้องที่น้ำหนักนะครับสำหรับขานะครับ ความกว้างความอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ท่านชอบแค่นั้นเลยไม่ยากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่น้ำหนักกับเข่าแค่นั้นแหละแล้วก็แต่งสนสะพายให้เป็น แค่นั้นแหละครับไม่ยากเลยสำหรับการเล่นจุฬานะครับ ถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันอ๋อจริงๆมันไม่ยากครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มาอธิบายประมาณนี้นะครับหวังว่าคงเข้าใจนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวถ้ามันมีลมเนี่ยผมอยากเอาไปลองมากเลยนะครับเดี๋ยวไปลองให้ดูนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปกันไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับก็เจอกันหน้าหนาวนี้นะครับก็ขอให้เล่นสนุกสนุกกันนะครับ สวัสดีครับลิ้นพันกันแล้ว